เคยเจอปัญหาเวลายืนทำงานเป็นเวลานานๆแล้วมักมีอาการปวดตึงไปถึงน่องขาแบบนี้กันบ้างไหมครับเดี๋ยววันนี้เรามาแก้อาการตึงขาแบบนี้ง่ายๆด้วยตัวเองกันครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ที่ดีแบบนี้สม่ำเสมอนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับคนที่มีปัญหาเวลายืนนานๆนะครับแล้วทำให้มีอาการปวดตึงขานะตึงตั้งแต่หลังไปเลยแหละฮะไปจนถึงต้นขาด้านหลังที่สำคัญตรงน่องขาเนี่ยตึงมากๆเลยอาการพวกนี้เกิดจากหลายสาเหตุนะครับซึ่งถ้าเราอยากทราบว่าเราเกิดจากอะไรเนี่ยต้องมาวิเคราะห์กันดูหรือมาตรวจร่างกายกันดูครับแต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อครับเวลากล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยเวลาเราไปยืนนานๆหรือว่าไปเดินไกลๆเนี่ยก็จะทำให้มีอาการตึงอาการล้ากล้ามเนื้อทั่วๆไปครับดังนั้นใครที่มีปัญหาแบบนี้อยู่เราสามารถจะออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อบรรเทาอาการปวดแบบง่ายๆด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับซึ่งอาการปวดแบบนี้นะครับแนะนำว่าควรจะบริหารแบบนี้ก่อนนอนทุกวันครับมันจะทำให้อาการปวดที่เรามีอยู่เนี่ยดีขึ้นมากๆครับส่วนใครที่มีอาการปวดแบบนี้เรื้อรังเนี่ยต้องทำบ่อยๆที่สำคัญต้องทำท่าเพิ่มความแข็งแรงไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทำท่าลดอาการปวดแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันก่อนเลยครับสำหรับท่าที่1นะครับเราจะทำการยืด back line แบบง่ายๆครับบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับการออกกำลังกายพวกนี้จะเป็นการออกกำลังกายของคนที่ไม่เฉพาะเจาะจงนะไม่ได้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับจะเป็นการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วมันทำให้เราตึงเมื่อยบ่อยๆแบบนี้นะครับซึ่งอาการมันมักจะเป็นตอนนอนตอนกลางคืนด้วยนะเวลาตกกลางคืนปุ๊บขาแทบจะเป็นตะคริวพวกนี้แหละเรามายืดกันเลยครับท่าที่1คือคุณต้องทำทุกท่านะจะดีมากนะครับท่าที่1เนาะให้เรานะครับตั้งขาแบบนี้นะครับเอามือสอดเข้าไปใต้ข้อพับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เหยียดขาขึ้นแบบนี้ นะครับมันจะตึงตรงนี้มากเลยแล้วกระดกปลายเท้าลงมาด้วยนะค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบนะครับ แล้วก็พักแล้วก็ยืดใหม่ฟึบแบบนี้1 2 3 4 5ไปจนถึง20นะครับทำ5รอบหลักการคือต้องทำนานๆนะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะคลายแล้วก็ต้องยืดให้เยอะเพื่อจะทำให้กล้ามเนื้อที่คลายที่มันตึงมากๆเนี่ยมันคลายตัวครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรายืดแรงไม่ถึงเนี่ยกล้ามเนื้อมันอาจจะไม่คลายด้วยนะครับ เราก็ทำบ่อยๆเอาแบบนี้ท่าที่1นะครับ ทริคอีกนิดนึงนะครับเราสามารถเหยียดขาขึ้นเนี่ยแล้วเราก็หุบขาเข้าข้างในจะตึงมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครกางออกข้างนอกมันจะตึงอีกแบบหนึ่งนะแนะนำให้มันหุบเข้าข้างในนิดนึงหุบขาเข้าข้างในนะ แล้วก็ยืดจะตึงมากขึ้นนะครับแล้วก็จะโดนมากขึ้น แล้วเวลาทำทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็จะช่วยทำให้อาการตึงกล้ามเนื้อเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยฮะ ต่อไปนะครับจากท่าเมื่อกี้เราก็ยืดได้ระดับหนึ่งนะทีนี้เรามาเริ่มจากท่านี้กันครับท่าต่อไปนะนั่งทับ ส้นเท้าประมาณนี้เลยแล้วปลายเท้า เนี่ยหักอย่างนี้เลยนะปลายเท้ามันจะยืดตรงฝ่าเท้านะครับแล้วก็ก้มไปข้างหน้าครับ แล้วก็ทิ้งก้นลงทับหน้าขาค้างไว้หน้าผากลงติดพื้นเลยนะติดกับเบาะไปเลย ค้างไว้นับ1ถึง20นะครับ3ถึง5รอบ ต่อไปนะครับจากท่าเมื่อกี้ละเรายืดได้ข้างหลังยืดไทยทั้งตัวฝ่าเท้าแล้วเนาะต่อไปเราจะยืดที่บริเวณขาโดยตรงเลยครับวิธีการนะให้เราลองทำอย่างนี้ครับ เหยียดขาขึ้นในลักษณะนี้กางขาออกจากกันนะให้เท่ากับมากกว่าหัวไหล่อะมากกว่าระดับหัวไหล่ แล้วก็ค่อยๆเหยียดเข่าถ้าใครตึงมากให้ย่อเข่าลงได้นะ ถ้าใครตึงมากย่อเข่าสลับซ้ายขวาได้แต่ถ้าใครไม่ตึงนี่ เหยียดสองขาเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆก้มตัวลงก้มตัวลง นะครับก้มคอลงก็จะตึงขามากขึ้นครับค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบนะครับ โหยืดแล้วท่านี้จะโดนที่สุดแล้วนะเวลาทำนะครับซึ่งลองใช้ดูเนาะใครที่ทำแล้วเนี่ยให้ทำนานๆนะครับแต่ถ้าเวียนหัวให้หยุดทำก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไหวใครที่ทรงตัวไม่ดีให้แนะนำไปทำท่าแรกกับท่าสุดท้ายนะ ต่อไปมาดูท่าต่อไปครับวิธีการนะครับของท่าต่อไปนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะมาดูนะครับให้ทำแบบนี้นอนคว่ำในลักษณะนี้ นะครับเสร็จแล้วตั้งศอกขึ้นแบบนี้แล้วก็พับขาเข้าแค่นี้เองครับตัวตรงๆพับขาเข้า ค้างไว้นับ1ถึง20แล้วก็ผ่อนทำ10 ครั้งเป็น1เซตครับ ทำท่านี้มันจะได้ดีกับตัวหมอนรองกระดูกสันหลังด้วยนะแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อที่หลังมันคลายตัวด้วยทีนี้เราจะทำให้มันยากขึ้นจากท่าเมื่อกี้นะอีกนิดหนึ่งจากท่าเดิมนี่แหละนะครับวิธีการคือนอนราบนะแล้วดันพื้นแอนหลังเลยนะทีนี้เสร็จแล้วพับเข่าครับแล้วค้างนะอันนี้ไม่ต้องค้างนานก็ได้สัก10 วิ แล้วก็ผ่อนทำ5 ถึง 10 รอบนะครับแต่ถ้าใครไม่ไหวไม่เป็นไรนะเอาเท่าที่ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าบริหารยืดเหยียดกล้ามเนื้อลดอาการตึงปวดขานะครับซึ่งหลายๆคนเป็นบ่อยผมเนี่ยเป็นเยอะมากนะครับจริงๆสาเหตุมันก็จะมาจากความไม่แข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังต้นขาครับหลักการก็คือเราควรจะต้องทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะอาการตึงปวดมันจะดีขึ้นครับแต่ในช่วงที่มันตึงปวดมากๆการยืดกล้ามเนื้อที่ผมสอนอยู่วันนี้ก็สำคัญครับแต่ในเฟสต่อไปนะเราควรจะต้องมาออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงพวกกล้ามเนื้อหลังต้นขาครับซึ่งมันคงไม่อยู่ในคลิปนี้คลิปนี้จะยาวเกินไปคลิปนี้เอาไปแก้การปวดก่อนครับส่วนครั้งหน้าถ้าอยากให้ไม่อยากกลับมาปวดอีกจะทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบวิธีการดูแลตัวเองแบบนี้ฝากกดติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะทาง Facebook TikTok หรือว่าทาง LINE นะครับชื่อบัณฑิตกายภาพครับและในทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับในช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับส่วนท่านใดที่อยากจะได้รับคำแนะนำอยากปรึกษาอยากพบนักกายภาพบำบัดสามารถปรึกษาพวกเราได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดทั้ง4สาขานะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านข้างนี้ครับโดยสามารถโทรจองคิวรักษาได้ที่หมายเลข 085-369-9977 ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ